สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องเกษตรบุญลองฟาร์มนะครับผมทำอยู่ทำกินครับ วันนี้มาติดตามผลงานฝักทองที่เฮาได้ผสม ดอกไปได้15มื้อแล้วครับผม มาเบิ่งฝักทองเฮาว่ามันใหญ่ปานใดครับ มีใหญ่แน่น้อยแน่ครับผมปะปนกันไป อันนี้รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนี่น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 โลแล้วครับผม ครับใหญ่เติบอยู่ นะ นี่เป็นรุ่น2ครับรุ่นนี้ ที่ผสมไปครับนี่ก็ประมาณ2โลแล้วครับนี่ นะครับ อันนี้ก็มาให้น้ำปูนแปลงทั้งทึ่งครับผม แปลงทั้งทึ่ง เอาเบิ่งครับว่ามันติดลูกดีป่ะครับผม จากที่ผสมเกสรไปได้15มื้อแล้วครับมาเบิ่ง ครับติดดีอยู่ครับนี่ หน่วยบ่ค่อยงามปานใดนะครับ นี่รุดแล้วครับผม ถ้ามันติดหน่วยใดหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งมันก็สิทิ้งลูกเลยครับผมมันสลัดลูกทิ้งเลยนะมันบ่เอาเลยครับผม ต่อให้เราผสมดอกติดแต่ที่แรก ถ้าหน่วยใดสมบูรณ์มันก็สิ ทิ้งไปเลยครับหน่วยหนึ่ง ถ้าเคลียใดมันสมบูรณ์แล้ว นะ มันก็สิบ่ให้ลูกครับผม เดียวแค่ลูกเดียวเคลียเดียวลูกเดียวครับ นี่ครับ ท้องเฮา ครับ ติดดีครับนี่ ตัวหน่วยว่างามครับผม ติดทุกเขี้ยครับผม เบิ่งร่องนี่ครับ นี่ครับ ครับติดดีอยู่ครับนี่ หลายหน่วยอยู่ร่อง อันดับเมืองร่องนี่ครับ1 2 3 สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120แถวนี้นะครับ120 120หน่วยครับผม จะพอร่องนี้ครับ แล้วอีกหลายร่องอยู่ครับผม บ่ค่อยงาม นี่ร่องนี้งามกว่าหมู่ ขาดน้ำขาดปุ๋ยครับนี่ ลูกเลยบ่ค่อยงามปานใดครับผม นะ เห็นไหมครับ นี่ อีกร่องหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับผมฟักทอง บ่ค่อยงามขายแต่แถวบ้านนี่แหละครับผม บ่ได้ส่งตลาดใหญ่หรอกครับ เอาซ้ำที่ได้นะครับผม พอขายได้อยู่ น้อยๆเนี่ยเพิ่นก็ซื้ออยู่ครับผม นะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จากการเฮ็ดงานเวลาว่างๆก็มาเฮ็ดครับผมออกกำลังกายไปในตัว ทุกนาทีมีค่า จะใช้เวลาว่าง ไปทำไรสาระครับมาทำให้มันเป็นสาระครับผม นี่เห็นไหมครับโอ้หลายหน่วยอยู่ แถวนี้ ติดหน่วยดีอยู่ครับผม ติดตุกเคียเลยครับผมนี่ที่ห้องผสมไปครับ คือเราเรียกเอาแต่ตัวผู้ที่มันสมบูรณ์ครับมาผสมกับดอกตัวแม่ครับผม ก็เลยให้ติดลูกดีครับ นะ นี่ครับ ทองเฮา บ่งามเลยนะครับผม เดี๋ยวปีหน้าเฮ็ดใหม่ครับผม ปีนี้เรียนรู้ไปก่อน ปลูกเอาวิชาไปก่อนครับผมปีนี้ ปลูกเอาวิชาไปก่อน นะครับเพราะว่า ทางแถวนี้มันเป็นดินเหนียวครับผม ทางบ่คือทางบุรีรัมย์บ้านผมนะครับมันเป็นดินทรายทรายปนล้วน นะแต่ว่าดีอยู่ครับรดน้ำทีหนึ่งอยู่ได้เป็น10 กว่ามื้อครับผม อุ้มน้ำดีครับดินเหนียวนี่ บ่ค่อยเปลียงน้ำปานใด เห็นบ่ครับเนี่ย ทอง ติดหน่วยดีครับแต่ละร่องนี่ประมาณเกือบ100ครับร่องไหนบ่งามนี่ประมาณ60 70หน่วยครับผมร่องนี่70กว่า บางร่องก็80บางร่องก็50ครับผม จังเคลียร์นี่บ่ติดเลยนะครับนี่ แต่ว่ามันติดอยู่ตรงโคนแล้วครับนี่มันก็เลยบ่ มันติดอยู่ตรงโคนแล้วหน่วยเคลียร์ตัวนี้ก็เลยบ่ต้องติดมันบ่ติดเราก็ จัดการครับผม จัดการเด็ดทิ้งเลยครับ ให้มันมาเลี้ยงลูกอยู่นี่ครับ ให้มันมาเลี้ยงลูกหน่วยนี้ นี่ เด็ดทิ้งเลย เขี้ยวยาวครับยาวประมาณ เกือบ3 เมตรครับเขี้ยนี่ เอาไปปกโคนไว้ครับ ให้มันซุ่มโดน นี่ครับ นี่จังเกี้ยนี่ก็ติดครับนี่ แต่เวลา หน่วยนี้บ่ติดนะครับนี่แต่มันก็หลุดครับนี่ เพราะว่ามันติดหน่วยนี้แล้วนี่ เด็ดถิ่มเลยครับบ่ต้องให้มันส่งอาหารมาเลี้ยง เดี๋ยวหน่วยนี้มัน เหี่ยวแล้วเห็นบ่ครับ มีหนอนมาลีกินหน่วยผม เดี๋ยวเอาไปจิ้มกับแก้ว นี่ครับติดหน่วยดีอยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่ นะครับ มาเบิ่งเที่ยนี่ครับ นี่งามอยู่ครับนี่ ประมาณ5 โลได้ครับหน่วยนี่5 โลได้อยู่ นี่ประมาณ2-3 โลแล้วครับ ซุ่ม อันนี้ประมาณ4 โลครับ อันนี้ประมาณ5 โลได้ครับ นี่ไม่ เหลี่ยมๆบางทีก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆครับ เวลาดำๆบางทีหมดใหญ่แล้วครับผม ขึ้นนวลดำๆแบบนี้หมดใหญ่แล้วครับมีแต่สิสร้างแป้งสร้าง เนื้อของเขาครับผม เป็นพันธุ์สีเมือง050ครับผม เนื้อแน่น หนักดีเลยครับหมู่นี้ เหนียว เหนียวนุ่ม เฮ็ดของหวานกินนี่ ไปเฮ็ดกับข้าวแซ่บครับผม เป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการอย่างหลายครับผม กับทองอำไพครับผม เก็บคลิปนี้กะมาแนะนำ ที่ผสมดอกฟักทองไปแล้วมาเบิ่งผลงานมาติดตามผลงาน ว่า ฟักทองมันติดลูก ดีบ่ครับผม หน่วยใหญ่บ่จั่งซี้ครับผม ใหญ่อยู่ครับผม ประมาณ5 โลเลยครับหน่วยนี้4 โล5 โลแล้วครับผม โอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม กับเกษตรบุญลองฟาร์มครับผม กสิมาเฮ็ด ฟักทองเฮ็ดแตงโมครับผมปีหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ดแตงโมนำครับปีนี้เฮ็ดแต่ฟักทองครับผม นะ แต่ว่าสิปลูกพันธุ์อื่นนะครับฟักทองนี่ พันธุ์นี้มันกินปุ๋ยหลายโพดสิไปปลูกพันธุ์บึงกาฬหรือว่าข้าวตอกนะครับผม แล้วเราบ่ค่อยมีทุนหรอกบ่มีเวลามาเบิ่งมันนำครับผมมันก็เลยเฮ็ดให้ หน่วยบ่ใหญ่แล้วก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเกษตรบุญลองฟาร์มครับผมผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ขอให้มีความสุขความเจริญ ให้ร่ำๆรวยๆนะครับเด้อสาธุ